นี่พ่อดูสิว่าหนูมีรถขับแล้วนะเห็นไหมหนูไม่ได้หลอกพ่อสักหน่อย พ่อคะหนูต้องไปทำงานแล้วอะหนูวางแล้วนะ คุณคะ นี่รถคุณเหรอคะ
แล้วคุณคิดว่าเป็นรถคุณหรือไงครับ
คุณคะคุณฟังฉันอธิบายก่อนได้นะคะพอดีว่าฉันเพิ่งมาทำงานบริษัทอะแล้วฉันก็ต้อง โกหกพ่อเพราะว่าพ่อฉันเป็นห่วง คือฉันต้องโกหกพ่อว่าฉันมีรถขับมาบริษัทนะคะ ฉันสัญญานะคะว่าต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก
ทำแบบนี้แล้วอะพ่อจะหายกังวลแน่หรอ คุณ คุณทำงานที่ไหนเหรอครับ คุณ ลองไปสมัครบริษัท BSC Group ดูไหมครับ
บริษัท BSC Group คงไม่ใช่
องค์กรชั้นนำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ครับ ถ้าคุณได้งานทำที่นั่นนะครับ เปอร์เซ็นต์เงินเดือนของคุณเนี่ยจะสูงมากเลยนะครับ รถแค่คันเดียวเนี่ยคุณซื้อได้สบายเลยนะ
นี่ เอาโปรเจกต์นี้มาให้ฉันทำซะ
ทำไมล่ะคะ
ทำไมเหรอ โปรเจกต์เนี้ยฉันมีสิทธิ์ที่จะทำมากกว่าเธอ เธอมันแค่เด็กจบใหม่บ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งอะฮะ มีสิทธิ์อะไรมาทำโปรเจกต์นี้
แล้วทำไมเธอจะทำโปรเจกต์นี้เพื่อฝึกประสบการณ์ไม่ได้ครับ
คุณอาร์ต
ผมสังเกตเธอมาโดยตลอดอะ เธอตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากเลยนะครับจนไม่ได้พักกินน้ำเลยด้วยซ้ำ คุณไม่มีสิทธิ์มาแย่งงานคนอื่นไปแบบนี้นะครับ ไปเถอะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำคุณเอง
แต่ว่า อร่อยมากนี่คุณอาร์ตฉันไม่เคยกินชานมไข่มุกที่มันอร่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ
คิดไม่ถึงว่าบ้านเธอจะลำบากขนาดนี้ แค่ชานมไข่มุกแก้วเดียวก็ยังตัดใจซื้อไม่ได้ คุณ นี่ นี่ก็ดึกมากแล้ว ทำไมคุณถึงยังไม่เลิกงานอีก
เออ พรุ่งนี้มีประชุมรายใหญ่กับลูกค้าไม่ใช่เหรอคะ คือฉันก็ยังเตรียมเอกสารยังไม่เสร็จเลย ก็เลยยังไม่อยากกลับบ้าน ไม่เป็นไรค่ะคุณอาร์ต ฉันพักสายตาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็โอเคขึ้น เนี่ยแล้วก็ทำงานต่อได้เลย
แต่ว่าคุณน่ะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เดี๋ยวงั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมช่วยงานคุณ คุณจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น ไหน ผมขอแนะนำท่านนี้ให้พวกคุณรู้จักครับ คุณตี ประธานบริหารบริษัท ST จำกัด แพท ไปเตรียมเครื่องดื่มมาเสิร์ฟคุณตีหน่อย
แพท นี่เธอไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ ให้ท่านประธานดื่มชานมไข่มุกได้ยังไง
ผมไม่เคยดื่มอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ผมชอบนะ
แพท ไปเตรียมของว่างมาให้คุณตีหน่อย
แพท นี่เธอคิดว่าพวกเรากำลังอยู่บ้านหรือไงฮะ ถึงได้เอาขนมไร้ประโยชน์พวกนี้มาให้ท่านประธานกินอะ
คุณอาร์ต ขนมพวกนี้อร่อยมากเลยนะ ตอนเด็กๆเนี่ยลูกผมก็ชอบกินขนมแบบนี้ พอกินขนมเนี่ย ทำให้ผมคิดถึงลูกของผม ที่ไม่ค่อยได้เจอกันเลย ผมพอใจการต้อนรับของคุณนะ ผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสนอโปรเจกต์ให้ผมฟังหรอก ผมว่าเราเซ็นสัญญากันเลยผมเชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัทคุณ
ได้ครับ แพท ไปเอาเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะฉันมาให้คุณตีเขาเซ็น
เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนเนี่ย คิดถึงกันบ้างไหมแพท
นี่ขนาดในบริษัทเนี่ยยังทำตัวประเจิดประเจ้อขนาดนี้ ฉันก็ว่าทำไมถึงเซ็นสัญญาง่ายดายจังที่แท้ก็แอบไปอ่อยลูกค้ามานี่เอง แกเสร็จฉันแน่ยายแพท
ยินดีคุณแพทด้วยนะครับที่ทำให้บริษัท ST เนี่ยเซ็นสัญญาร่วมโปรเจกต์กับบริษัทของเราได้ นี่ครับโบนัสของคุณ
ฉันขอคัดค้านเพราะว่าแพทเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ไม่เหมาะสมกับลูกค้าแล้วฉันก็มีหลักฐานด้วย นี่ไง
เออ
คุณแอนครับ คุณแอนอย่าหาเรื่องคนอื่นได้ไหมครับ คุณแพทอะ เขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนครับ
คือฉัน
เธอไม่ต้องมาแก้ตัวเลย คุณอาร์ตคะคนแบบนี้สมควรโดนไล่ออกนะคะแล้วคุณอาร์ตเนี่ยก็ห้ามเข้าข้างแล้วก็ลำเอียงด้วย
ใครกล้าไล่เธอออกก็ลองดู
ท่านประธานคะมาได้ยังไงคะเนี่ย
พ่อคะ เขารังแกหนู
พ่อ
พ่อ
พ่อคะ ตอนนี้หนูยังอยู่บริษัทนะคะ รักษาภาพลักษณ์หนูหน่อย เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
ได้ได้ พ่อจะจำไว้ ในเมื่อคุณกล้าสร้างหลักฐานเท็จเพื่อใส่ร้ายลูกสาวฉัน งั้นก็เตรียมคุยกับทนายของฉันได้เลย
ท่านประธานคะ ฟังฉันก่อนนะคะเรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะคะท่านประธานท่านประธานคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะฉันโอ้ท่านประธานท่านประธานฟังฉันก่อนค่ะฉันอธิบายได้เรื่องนี้ท่านประธานคะโอ๊ยไป
คุณ ขนาดชานมไข่มุกอ่ะ คุณก็ยังไม่กล้าซื้อกินเลยคุณกับคุณตีอ่ะจะเป็นพ่อลูกกันได้ไง คุณตีเขาออกจะรวยฐานะดีขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ฉันไม่เคยกินชานมไข่มุกที่มันทั้งถูกแล้วก็อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย มันอร่อยจริงๆนะคุณ พ่อคะ หนูว่าบ้านเราเลิกกินไอ้กาแฟขี้ชะมดอะไรของพ่อนั่นดีกว่า แล้วก็หันมากินชานมไข่มุกกันเถอะค่ะ มันอร่อยกว่าตั้งเยอะนะคะพ่อ
หรือว่าเราจะลงทุนเปิดร้านชานมไข่มุกเลยดีไหม พ่อไปศึกษามาแล้วนะ พ่อว่าเนี่ยเราน่าจะบินไปซื้อสูตรที่ไต้หวันกัน มันก็ไม่แพงนะแค่4 ล้านเอง <laughs> ส่วนสวนไอ้กาแฟขี้ชะมดเนี่ยขายโละทิ้งไปเลย
แล้วทำไมคุณถึงโกหกพ่อคุณล่ะครับว่ารถผมอ่ะเป็นรถของคุณ
ก็พ่อฉันนะสิ บอกว่าอยากให้ฉันเอารถที่บ้านขับมาที่บริษัท แต่ว่าฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดาจะให้เอารถที่บ้านมาใช้ได้ไง
อ๋อ แล้วปกติคุณขับรถอะไรครับ
โรลส์รอยอ่ะ คันหนึ่งก็108 ล้านบาท
108 ล้านเลยเหรอครับ
เออ เฮ้ย คุณอาร์ต คุณอาร์ตคะฟื้นสิ คุณอาร์ตฟื้นสิ เฮ้ย พ่อคะ โทรเรียกหมอที่โรงพยาบาลเรามาทีค่ะ คุณอาร์ตฟื้นสิคะ
แม้แต่โรงพยาบาลน่ะเธอก็มีเป็นของตัวเองเหรอเนี่ย นี่ฉันเผลอสงสารเธอได้ยังไงกันเนี่ย
คุณอาร์ต คุณอาร์ตฟื้นสิ